สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Lumix Friend ทุกท่าน วันนี้แอดมินมีฟังก์ชันดีๆ มาอธิบายให้กับเพื่อนๆ ได้ลองนำไปปรับใช้งานในกล้องของตัวเองกัน ฟังก์ชันที่แอดมินจะเอามาอธิบายให้กับเพื่อนๆ ก็คือฟังก์ชัน Focus Ring Control ฟังก์ชัน Focus Ring Control ก็คือการปรับองศาการหมุนวงแหวนของตัวเลนส์ซึ่งจะใช้งานร่วมกับระบบโฟกัสที่เป็น Manual Focus ปัจจุบันฟังก์ชันนี้จะมีอยู่ในกล้อง Lumix S5 S1 S1R และ S1S เริ่มกันเลย ก่อนอื่นเนี่ยให้เพื่อนๆกดเข้าเมนู มาที่หัวข้อฟันเฟือง เลื่อนมาที่หัวข้อ Lens and Other และไปเลื่อนหาฟังก์ชัน Focus Ring Control เราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ กรณีที่เพื่อนๆเลือก Nonlinear หรือการเลือกใช้ฟังก์ชันที่ไม่ใช้มอเตอร์ที่เลนส์ตัวนี้คือจะขึ้นอยู่กับความไวในการหมุนวงแหวนของเรา อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลนะ ต่อมาลองเลือกเป็น Linear ถ้าเราเลือกเป็น Linear เนี่ย เราสามารถเข้ามาตั้งองศาการหมุนวงแหวนโฟกัสของเลนส์ได้ ยกตัวอย่างเช่น แอดมินเลือกเป็น 360 องศา แล้วก็ตั้งเป็น Linear นะ 360 องศา อ่ะ แล้วแอดมินก็หมุนวงแหวนโฟกัส อันนี้แสดงว่ารอบการหมุนวงแหวนโฟกัสของแอดมินเนี่ยก็จะเยอะหน่อย อันนี้ขึ้นอยู่กับระยะห่างของวัตถุกับตัวกล้องด้วยนะครับ แอดมินลองไปตั้งเป็น 90 องศาดูสิ กดเข้าไป แตะชัตเตอร์เบาๆ ดูนะครับ แอดมินไม่ได้ขยับมือเยอะเลยนะ ขยับแค่นิ้วนิดหน่อย โฟกัสก็วิ่งเข้าวัตถุละ ยิ่งด้วยตัววัตถุเนี่ยอยู่ใกล้ตัวกล้องก็จะง่ายเลยสำหรับการหมุน เรียบร้อยละ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว Lumix Friend ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ